เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 11 ถึง 20 สิงหาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ part คนโสดค่ะ ชาวธาตุไฟนะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง คนโสด Judgment The Sun เหมือนจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ความสุข สิ่งที่คุณรอคอยนะ คุณจะได้ข่าวตรงนั้น ถ้าคุณรอคนเก่ามีเกณฑ์ได้ข่าวบางอย่างจากคนเก่า หรือสัญญาณบางอย่างจากคนเก่า และในขณะเดียวกันคุณก็ได้สัญญาณใหม่ๆด้วย คือทั้งโอกาสคนเก่าและคนใหม่เข้ามา แต่ดูเหมือนคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ตัวคุณอาจจะไม่ได้อยากเปิดใจ รู้สึกว่าคนใหม่จะไม่ได้ตรงสเปคของคุณนะคะ ไม่ได้สเปค แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกชอบด้วย อาจจะแบบปิดกั้นด้วยซ้ำนะคะ ปิดกั้นไม่อยากยุ่งไม่อยากสนใจ ในอีกที่หนึ่งนะคะไม่ใช่เด่นแค่ในเรื่องราวความรักคนเก่าคนใหม่อย่างเดียวนะ เรื่องของการงานนะคะ การเงินสิ่งที่คุณรอคอยข่าวดีเรื่องงานโปรเจกต์หรือการเงินก็จะมีเกณฑ์ดีๆเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ ส่วน คือตอนนี้เด่นมากสำหรับคนโสดที่มีคนในใจมากกว่าคนโสดที่ไม่มีใครในใจ เพราะไม่มีใครในใจเจอคนใหม่คุณอาจจะไม่ได้เปิดใจไงนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เปิดใจ คุณอาจจะไม่ได้สนใจคนเหล่านั้นนะคะ มีคนทักมา มีคนแบบอยากจะรู้จักคุณ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายอะ เบื่อ ไม่อยากสนใจ อาจจะอยากจะสนใจในเรื่องของการงานหรืออย่างอื่นมากกว่า สำหรับคนโสดเพียวๆ ไม่มีใครในใจนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่โอเค มีคนในใจอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าพอได้ข่าวเกี่ยวกับคนคนนี้แล้วอะ แล้วมันยังไงต่ออะไรเงี้ย คุณอาจจะมีความรู้สึกลุ้นอะ เพราะว่าจากสถานการณ์นะคะ หลังจากที่ได้ข่าวคราว ข่าวสารมาสัญญาณมาเนี่ย มันจะมีการชะงักไปนิดหนึ่งนะคะ ชะงักไปนิดหนึ่งว่าแบบอ้าว กลับมาแล้ว ทักมาแล้ว แล้วยังไงต่อ มีความว้าวุ่นใจนิดหนึ่งนะคะ แอบโฟกัสเบาๆ ฝั่งคนคนนี้ล่ะค่ะ ที่มีอิทธิพลเนี่ยนะคะ สถานการณ์ความรัก เขาเป็นยังไง มองว่าเป็นคนเก่านะ เป็นคนในใจคุณละกัน ไม่ใช่คนใหม่นะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งนี้นะ ตัวเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาผ่าน ความสับสนของใจ ผ่านช่วงเวลาที่วุ่นวายอะค่ะ ช่วงนี้อะ ช่วงต้นๆเนี่ย ต้นเดือนเนี่ยค่ะ ต้นเดือนสิงหาเนี่ย เกิดเรื่องว้าวุ่นใจเยอะ เรื่องวุ่นวาย มีปัญหา เจอกับปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาท้ออะ อยากมีใครสักคน แล้วเหมือนเขาจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ โมเมนต์เก่าๆที่คุณเคย support เขา คุณเคย ให้กำลังใจเขา เข้าใจเขาต่างๆนานา มันทำให้เขารู้สึกนึกและคิดถึงคุณ ไม่มีใครที่แบบ support ใจหรือเข้าใจเขาได้ดีเท่าคุณนะคะ เวลาที่เขาเจอปัญหาอะไรมา มันจะทำให้เขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกนะคะ ในช่วงที่หยุดชะงักอะค่ะ ช่วงที่คุณรู้สึกว่าได้ข่าวเกี่ยวกับเขามาแล้วมันเงียบ แล้วมันยังไงต่อเนี่ย เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการ take action กลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งนะคะ โอเค ในที่นี้ธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ ด้านฝั่งเขาเนาะ กุมเมถุนตุลนะคะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกล่ะ เขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับเราบ้างล่ะ นะคะ 11-20 เนี่ย โอ้ยตายละ ความทรงจำเก่าๆ วนกลับมาหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาเองอะ ถามว่าคิดอยากจะ ถ้าเป็นคนเก่านะ คิดอยากจะกลับมาคอมมิตเมนต์กับเราไหมก็คิดนะ แต่เขารู้สึกว่า หลายๆอย่างอะ คุณจะยังอยากให้โอกาสเขาเหมือนเดิมไหม คืออาจจะไม่ได้คอมมิตเมนต์ในทันทีนะ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการที่จะกลับมาจูน กลับมา ปรับอะไรหลายๆอย่างกันใหม่อะค่ะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะยังอยากไปต่อหรือเปล่า และมันจะไปต่อได้ไหมในช่วงเวลาของการกลับมาดูกันอีกทีนึงในอีกรอบหนึ่งอะค่ะ นะคะ โอเค แต่ตัวเขาไม่ค่อยที่จะแสดงออกให้เราได้รู้นะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าจากหน้าไพ่แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะคะ มีอีโก้พอสมควร ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา The Sun 6 ดาว คือคุณรู้สึกว่าถ้ากลับมาก็อย่าทำให้มีความสุขแค่ชั่วคราวได้ปะ อย่าทำให้ฉันตื่นเต้นได้ไหม ตื่นเต้นแล้วก็งงงอ่ะ จะปี๊ดแทนอะไร คือฉันจะปรี๊ดแล้วนะ ถ้าเธอแบบ จะเอายังไง คือแค่ทักทายเหรอ หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ชอบความไม่ชัดเจน แล้วคุณรู้สึกว่ามีอะไรก็อยากให้พูดกันตรงๆ มีอะไรก็พูดมาเลย คุยมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องแบบพี่ลี้พี่ไลอ้อมไปอ้อมมานะคะ คุณไม่ชอบมานั่งเดาใจเขา แล้วคุณก็ไม่ชอบความไม่ชัดเจนของเขา ลีลาเยอะ จะอย่างนั้นจะอย่างนี้จะเอายังไงก็พูดมาเลย yes or no หรือยังไงต่อ นะคะ โอเค ข้อความนะ ดูซิว่าข้อความในใจเขา เขาจะสื่อสารอะไรยังไงในใจ ออกมา ให้คุณนะคะ โอ้แต่ละเขาฝันถึงคุณ เขาฝันถึงคุณบ่อยมากๆนะคะ เจอคุณในความฝันบ่อยมาก อาจจะคุยกันในความฝันเนี่ย หรือสื่อจิตกันเนี่ยมากกว่าที่จะสื่อ หรือพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวด้วยซ้ำนะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ ช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณนะ เขารู้เลยว่า เหมือนเขาขาดสิ่งสำคัญบางอย่างไปอ่ะ เขาไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรที่มันจะต้องสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้มองว่าคนเรามันจะต้อง perfect แต่เขาคิดว่าคุณคือคนที่มาเติมเต็มให้เขาแบบ fulfill เขาได้อ่ะ คุณคือคนคนนั้น คุณคือคนคนนั้นเลยนะคะ โอเค บทสรุปค่ะ บทสรุปคนโสด ธาตุไฟธาตุลมแบบมาเด่นมาก 6ถ้วย คนเก่า เด่นมากๆคือคนเก่านะคะ คนที่ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่นะ คนเก่าที่มีบุญสัมพันธ์เนี่ยเด่นมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับมา หรือถ้าเป็นคนในใจที่อาจจะไม่ใช่คนเก่า คนในใจที่คุณแอบอิงแอบชอบเขาก็มีโอกาสที่จะได้ มันไม่เชิงว่าสานสัมพันธ์นะ แต่จะมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา นะคะ Children โอเค ไพ่บอกให้เราเลือกที่จะเปิดใจแล้วมองมุมบวก มองมุมดีๆ เข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบัน เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ใช่คู่กันเนี่ย ไม่ได้วนกลับมานะคะ สำหรับคนที่ดูอยู่ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จะเป็นคู่กันเท่านั้นที่จะวนกลับมาในช่วงเนี่ย ในช่วงกรอบเดือนนี้ค่ะนะคะ คุณกับเขาเนี่ย คุณหรือเขานะคะ อาจจะมี energy ของความเป็นเด็กในตัวเองสูง นะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับอายุนะ หมายถึงความเป็น energy ตัวตนนะคะ มีความสดใส มีความร่าเริง มีความแบบตะมุตะมิในตัวเองนะคะ โอเคค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็น คู่ที่เคยมีลูกกันมาก่อนก็ได้นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ 6ถ้วยมาเลย 7ไม้ โอเค คุณกับคนคุยเด่นๆเลยจะเป็น ความสัมพันธ์คนคุยที่มีปัญหากันนะคะ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ หรือทะเลาะกันหรือแบบอาจจะมีการแยกกันนะคะ แต่จะมีข่าวนะคะ คือตัวเขาน่าจะมาง้อคุณ อยากจะมาง้อคุณ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า คือถ้าง้ออ่ะแล้วเป็นเหมือนเดิมอ่ะ หรือถ้าง้อแล้วไม่ได้มีจุดยืนอะไรให้คุณอย่างชัดเจน ไม่ได้มีเป้าหมาย ไม่ได้มีคำตอบ ยังทำอะไรลับๆล่อๆ ยังมีอะไรที่ปกปิดปิดบังคุณ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขาไม่ได้อะ คือคุณต้องการให้เขาพิสูจน์พูดง่ายๆคุณต้องการให้เขาพิสูจน์คุณต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่า คุณสบายใจอะเพราะคุณมองว่า ฉันอยู่กับของฉันคนเดียวได้คือฉันสามารถอยู่เป็นโสดได้หรือฉันไม่ต้องมีใครก็ได้ไม่ต้องมีความรักก็ได้ฉันสามารถที่จะเสิร์ฟความสุขให้กับตัวฉันเองได้อะเหมือนคุณมองว่า ถ้าจะเข้ามาหรือถ้าอยากจะอยู่ตรงเนี้ย ก็ต้องทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขมากกว่าที่ฉันอยู่คนเดียวอะคือตอนนี้มีแบบ feeling แฟนคลับเวอร์คนคนนี้จะเข้ามาเป็นเหมือนแบบ เป็นแฟนคลับแบบอยากจะเข้ามาตามคือคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้เขา take action เหมือนคุณ คือคนที่สำคัญเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้เขามองว่าคุณคือคนที่สำคัญหรือทำให้เห็นสิว่าฉันสำคัญกับเธอจริงๆdealing กับชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นหรือคนที่อายุต่างกันมากๆค่อนข้างเด่นนะคะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณมากๆเลยก็ได้หรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขามากๆก็ได้นะคะ ขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะเป็นยังไงดูซิสถานการณ์อะ จะทำได้ไหมตื่นเลย ปืนเลย รู้แล้วในตอนนี้รู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไง เขารู้แล้วว่า เขาต้องการคุณเขาต้องทำยังไงเขาจะไปลันลาแบบ รักสนุกเหมือนเดิมไม่ได้แล้วแต่ถามว่ามันคือตัวตนเขาไหมใช่คือเขายังรักสนุกเขายังอยากไปเที่ยวเขายังอยากพบเจอผู้คนเขายังอยากปาร์ตี้สังสรรค์ อยู่กับเพื่อนกับฝูงต่างๆนานาแต่เขารู้แล้วว่า เขาต้องการคุณอ่ะ เขาอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขารู้สึกว่าคุณท้าทายมากเลยท้าทายระบบมาก เป็นคนที่แบบ น่าสนใจอ่ะ เขารู้ว่ามันมีเป็น feeling แบบว่า มี mission อะไรบางอย่างที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนนะถ้าแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ความรักทางไกล ต่างชาติหรืออะไรอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอคุณก็ได้นะอยากจะมาง้ออยากจะมาเจอคุณหรืออาจจะมีแผนที่แบบ ง้อด้วยการเดินทางด้วยกันเราไปเที่ยวตรงนี้ด้วยกันไหมเราไปที่นั่นด้วยกันไหมเรามาเจอกันไหมมาเดทกันไหมต่างๆนานานะคะเขาอยากพิสูจน์คุณโดยการเจอตัวจริง เจอตัวจริงใช้เวลากันจริงๆอยากจะง้อคุณแบบสุดฤทธิ์สุดเดชมากๆนะคะคนคนนี้ชาวธาตุน้ำธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะตัวเขามีนกรกฎหรือพิจิกมังกรพฤษภ หรือกันนะคะที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์มาขอดูความรู้สึกเขาหน่อย เขาคิดและรู้สึกยังไง บ้างนะคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 20 เนี่ย บอกแล้วคุณท้าทายระบบนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย มีเสน่ห์มาก คลั่งไคล้มาก คือคุณดูมีเสน่ห์ ดูน่าดึงดูดกว่าที่ผ่านมา ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ ทำยังไงดี ฉันเริ่มกล้าๆกลัวๆละ ความเป็นคุณในเวอร์ชั่นนี้ มันทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่ได้ถอยนะ แต่ยิ่งอยากจะสู้อะ แต่ก็กลัวเหมือนกันว่า คือบุคลิกแบบนี้มันทำให้เขากลัว มันทำให้เขาเกรงใจคุณ แล้วที่คุณไม่ต้องไปวีนเหวียง ไปพูดเยอะ ไปต้องนั่งอธิบายอะไรไม่จำเป็นเลย วิธีนี้เอาคนนี้อยู่หมัดอะจากแบบ Knight of Wands คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักสนุก เป็นคนที่แบบไม่ได้หยุด คือเหมือนปลาไหลอะ ปลาไหลไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไป เขาไม่อยากเสียคุณไป คุณดึงดูด เขามากๆนะคะ energy ดึงดูดทั้ง energy ดึงดูดทั้งความคิด ความรู้สึกเขาไปค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะเขาคิดไม่ตกเลยอะว่าเขาจะต้องทำยังไงดี คือแบบ attract เขาสุดๆเลยนะคะ ก็ไม่แปลกที่แบบไพ่แฟนคลับจะขึ้นในฝั่งของคุณนะ ตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Empress ฉันจะทำให้เธอได้รู้ ว่าใครกันแน่ คือตัวจริง นี่แหละหรือนพนภา ตัวจริง เสียงจริง นะคะ คุณจะทำให้เขาเห็นเลยว่า สิ่งที่เขาเคยวิเคราะห์คุณมาก่อนหน้านี้เขาคิดผิด ถ้าเขาวิเคราะห์คุณในระดับเลเวล 5 คุณจะทำให้เขาได้เห็นว่าคุณน่ะเลเวล 20 จ้ะ ผิดจ้ะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันให้คุณค่าตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วฉันจะทำให้เธอได้รู้ว่า ไม่ง่ายนะจ๊ะ ที่จะได้ฉันเป็นแฟนอะ คือคุณจะมี strategy อะไรของคุณหลายๆอย่าง คือคุณอะ ก็เสียความรู้สึกกับเขาไปในก่อนหน้านี้แล้ว และคุณไม่อยากกลับไปนั่งเสียใจ หรือเสียความรู้สึกหรือผิดหวังอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้และคนคนนี้อีก ฉะนั้นอยากได้ฉันก็พิสูจน์สิ พิสูจน์จ้ะ ทำให้เห็นจ้ะ นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็สามารถที่จะตัดเขาขาดแบบชึบแบบพังทลายแล้วก็เดินหน้าต่อได้แบบสวยๆหล่อๆเก๋ๆเลย นะคะ ต่อไป ข้อความเขาหน่อยนะ ข้อความนะคะ ข้อความในใจเขา ที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง โอ้ยตายแล้วมีความตัดพ้อ เธอเคยแคร์ฉันบ้างไหมอ่ะ เธอเคยแคร์ฉันบ้างไหมนะคะ เขารู้สึกว่าพอเขาได้เห็นคุณใน part เนี้ยชีวิตเขามันเริ่มมีชีวิตชีวา มันเริ่มแบบ เฮ้ย ใช่เหมือนเจออะไรที่มันแบบ มันตื่นอีกครั้งอะมันตื่นมาต้องรู้ว่าต้องทำอะไรจากเดิมที่เคยแบบเล่นไปอย่างนั้นที่อย่างนี้ที่นะคะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามีเป้าหมายชีวิตละ แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่โคตรจะขี้หึงเลยนะ แล้วยิ่งคุณดูเหมือนจะไม่แคร์เขาดูคุณเหมือนจะแบบใครเข้ามาคุณก็แบบ friendly หรือเปิดอะไรเงี้ยเขายิ่งรู้สึกว่ายอมไม่ได้นะคะ ยอมไม่ได้ จะต้องเอาคุณกลับมา คุณความเป็นคุณแบบเวอร์ชันเนี่ยมันทำให้เขากลัว มันทำให้เขาแบบกังวลนะคะ มากๆ attract สุดๆนะคะ ไปต่อค่ะบทสรุป สามเหรียญ โอ้ย คนปัจจุบันก็อยากจะรักอยากจะง้อนะคะ เขาจะแบบ ทำทุกวิถีทางที่แบบว่าจะทำให้คุณได้เห็นว่าเขาต้องการคุณ ไม่พอนะคะ โอกาสที่คุณได้เจอตัวเลือกใหม่ๆ คนใหม่ๆ ก็เข้ามาด้วยนะคะ คุณจะไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือเสียใจกับสิ่งที่คุณทำเลย คือคุณไม่ได้ต้องการที่จะ ประมาณว่าทดสอบ แล้วฉันจะหวั่นไหวไปกับบททดสอบนั้น คือคุณมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรอ่ะ เขาต่างหาก หรือคนที่ไม่สามารถพิสูจน์ตัวตนได้ต่างหากที่จะเป็นคนที่ผิดหวังและเสียใจ นะคะ Healing Family Issue บางคนอาจจะมีปมในใจในอดีตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นแบบนั้น เราไม่อยากที่จะมีชีวิตครอบครัวหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแบบนั้น เรารู้ว่าเรามีคุณค่ายังไง ถ้าเขาอยากรักเขาอยากได้เขาต้อง take action เขาต้อง make the effort เขาต้อง prove ทุกอย่าง นะคะ คุณสามารถ let go อะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้ว ชิล คุณรู้คุณค่าตัวเอง คุณรู้จุดยืน คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับ standard แบบไหน นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ชาวธาตุไฟมีคู่ ไพ่สลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ The Fool 8ถ้วย บางคนนะ เป็นลักษณะของการห่าง มีประเด็นปัญหา มีการห่างแต่หลีกเลี่ยงการทะเลาะโดยการปลีกวิเวก ไปคนละที่ ที่ในที่นี้หมายถึงอาจจะอยู่ที่เดียวกันแหละ แต่ว่าคุณอาจจะใช้เวลา กับความสัมพันธ์เนี่ยน้อยลงนะคะ อาจจะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ มีสเปซให้ต่างคนต่างใจเย็น ต่างคนต่างคิดทบทวนจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ให้เวลาแล้วก็แต่คุณก็รอนะ คุณก็รอว่าโอเคเขาจะพร้อมหรือยัง ฉันจะพร้อมหรือยัง แล้วก็มาคุยกัน ซึ่งมองว่าการคุยกันในครั้งนี้สักช่วงปลายไตรมาสนี้ก็สักหลังวันที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นการสื่อสารหรือเป็นโอกาสที่ดีเข้ามานั่นเองในความสัมพันธ์ เขาอกเข้าใจกันมากขึ้นก็จะมีความอ่อนให้แก่กัน คุณก็อ่อนให้เขานะ เขาเองก็อ่อนให้กับคุณ มันเป็นการสื่อสารที่จะรู้ความกันมากขึ้น นะคะ ไม่เป็นประเด็น ไม่เป็นประเด็นง้องอนนอยประชดประชันอะไรเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันอาจจะเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็นที่เคยเกิดขึ้นแล้วซ้ำๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มชินกับปัญหาเนี้ย แล้วเริ่มรู้แล้วค่ะว่าจะต้องรับมือยังไง จะต้องจัดการยังไง นะคะ ฝั่งคนรักเป็นยังไงบ้างดูสิ 8 เหรียญ ทำเพราะนั้นตัวเขาคิดอย่างหนักเลยนะ เครียดว่ะคิดอย่างหนัก แล้วก็เครียดด้วยเอาจริงๆ เครียดด้วย คิดอย่างหนัก กลัวว่าความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป กลัวว่าคุณจะเปลี่ยนไป เขาพยายามที่จะ balance ตัวเองนะคะ ในช่วงที่ห่างกันเนี่ย ในช่วงที่ห่างกัน คุณไปคิดทบทวน เขาเองก็คิดทบทวน แต่การคิดทบทวนของเขามันคือการคิดทบทวนถึง พฤติกรรมของตัวเขาเองด้วย และเป็นความกลัวด้วยว่า ไอ้ความเงียบครั้งนี้มันจะเงียบยาวไหม เงียบตลอดไปหรือเปล่า จะเป็นการห่างกันไปเลยไหม คุณจะเปลี่ยนไปไหม ความสัมพันธ์ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะเขารอการเริ่มต้นใหม่ เขารอที่จะมาเคลียร์กัน มองว่าเขาอาจจะไม่ใช่เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่ take action ก่อนนะคะ ในการเคลียร์ มองว่าจะเป็นตัวคุณ ตัวคุณที่จะเป็นฝ่าย take action เข้ามาพูดคุยนะคะ คือเขากังวลมากอะ จริงๆ เขาดูกังวล เขาดูเครียดมากๆ แล้วเขาก็กลัวด้วยนะคะ กลัวด้วยว่าการเคลียร์ครั้งนี้มันจะโอเคไหม คุณจะโอเคไหม คุณจะเข้าใจเขาไหม ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีไหม ในปัญหาครั้งนี้เขาดูซีเรียสกว่าที่ผ่านๆมา เขาดูตั้งใจกว่าที่ผ่านๆมามากๆเลยนะคะ เหมือนเขามองว่าการที่คุณห่างไปครั้งนี้เหมือนคุณจะเอาจริง เหมือนคุณจะห่างไปจริงๆ เหมือนคุณจะไม่แคร์เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขารู้สึกว่าคุณดูชิลมาก ดูชิลกว่าปกติมากๆเลย นะคะ อย่างที่บอกว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่ เคยเกิดขึ้นแล้วคุณเริ่มชินอ่ะพอคุณเริ่มชินปุ๊บคุณก็เริ่มเข้าใจว่าคุณจะต้องรับมือยังไงไงแต่ตัวเขาไม่ชินไงกับวิถีแบบใหม่แบบสับของคุณนะคะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง นี่ไงเขามองว่าคุณดูแบบ คุณดูชิลอะแล้วคุณสามารถไปพบปะเพื่อนฝูงหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่คุณดู happy มีความสุขอะในขณะที่เขาเครียดจะตายอยู่แล้วเขาคิดไม่ตกเขาวิตกกังวลมากๆนะคะ อาจจะด้วยอีโก้ของเขาด้วยที่เขาแบบ ต้องทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกอะไร ต้องทำเป็นเหมือนฉันไม่ได้เจ็บปวด ไม่ได้เครียดอะไรอย่างเงี้ย ต้องวางฟอร์มวางมาดนิดนึง แต่ข้างในก็คือกลัวมาก หวั่นใจมาก ใจเนี่ยแทบจะแตกสลายกลายเป็นผุยผงแล้ว ยิ่งเห็นคุณมีความสุขเขายิ่งทุกข์ ยิ่งกังวลอะ ทำไมต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทำไม ต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องรู้สึกแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เต็มไปหมดในความคิดของเขานะคะ คิดเยอะ คิดมาก คิดไม่ตก เสียใจด้วยนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ยเก้าเหรียญชิลเวอร์ คุณรอเขานะคะ คุณรอเขานะ คุณพร้อมที่จะคุยที่จะเคลียร์ แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย แล้วก็เข้าใจเขานะ แต่คุณไม่ได้เอาใจไปผูกว่าฉันจะต้องมานั่งเครียด ว่าฉันจะต้องมานั่งแบบวิตกกังวลหรือเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ฟุ้งซ่าน ไม่ได้เพ้อเจ้อหรือว่าแบบ จมกับความทุกข์อะเหมือนคุณเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คุณเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้น คุณเข้าใจในบุคลิกของเขา ตัวตนของเขา คุณแอบกังวลเหมือนกันนะ เหมือนคุณจะรู้ว่าเขาก็แอบส่อง แอบตามดูคุณเหมือนกันนะ แค่นี้คุณก็รู้สึกแล้วได้แล้วว่าเขาก็แคร์คุณอยู่ เขาก็ยังแคร์คุณและเขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นเอง นะคะ ไปต่อค่ะที่บทสรุปนะคะ บทสรุปนะคะ 7 ดาบ เขากลัวว่าการที่คุณดูไม่แคร์เขาแบบนี้คุณจะไปมีคนอื่นไหม และเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เขาไม่อยากให้เกิดขึ้น ความสัมพันธ์นี้เขากลัวมากๆเลยนะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับคือตัวเขานะ เขากลัวเขาจะสูญเสียคุณไป เขากลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะแตกสลายอ่ะแต่ท้ายที่สุดนะคะ จะได้มีการกลับมาพูดคุย จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน แล้วก็ความสัมพันธ์จะอยู่ในจุดที่ปกติละ สักปลายไตรมาสสักแบบ หลัง 15 นะ หลัง 17 ก็จะโอเคขึ้น ความเชื่อใจ อย่าลืมนะว่าวิธีการของเราอ่ะมันส่งผลต่อความเชื่อใจของเขาด้วยนะคะ ส่งผลต่อความเชื่อใจ ส่งผลต่อความไว้วางใจเขาในอนาคต friendly ได้ happy ลันลาได้ แต่ต้องอยู่ในขอบเขตนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอย่างที่บอกเลยค่ะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ขอให้แสดงความจริงใจ บางทีตัวเขาอะคิดอย่างหนึ่งแต่พูดอย่างหนึ่ง คือปากไม่ค่อยตรงกับใจเราอาจจะต้องเข้าใจในบุคลิกตัวตน หรืออาจจะเกิดจากตัวคุณเองก็ได้นะ ที่เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ